พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วฮะ ผมกลายเป็นคนที่ชอบทำอาหารเพื่อปวดใจกิน เพราะการทำอาหารปวดใจกินเป็นเรื่องง่าย และทำให้ผมฮักการทำอาหารมากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ากระทะของคนฐานะทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นเจอี้ครับ ซึ่งผมบอกกล้าใช้กระทะใบนี้แน่ๆ เดี๋ยวแม่ผมด่า เพราะมันเป็นของเจ้านายผมคงบ่มีแน่ๆ ถ้าโดนอีแม่ด่าตอนทำอาหาร จากกระแสกระทะโคเรคิงที่โด่งดัง จนเป็นกระทะในฝันที่ผมอยากได้มาก แต่ผมยังบ่มีสตางค์ซื้อ วันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะผีสิง รุ่นสัมภเวสีซีรีส์ ต่ำจันกว่า ด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบขี้กระเหมาเถ้าถ่านดำกว่า แปดพัน จัน ด้วยเทคโนโลยีผีสิงนาโน และคิมินมอล coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรงทนทาน และมีอายุการใช้งานมากว่า ยี่สิบปี กระทะผีสิงรุ่นสัมภเวสีซีรีส์ผมรับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดไฟอย่างแน่นอนครับ กระทะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่บ่เหมือนไผครับ ตรงก้นกระทะที่มีหอยบุบและด้ามกระทะที่ถูกกำจัดออกไป เทคโนโลยีระดับนี้การันตีได้เลยครับว่ากระทะทนทานขึ้น สามารถทนความร้อนได้มากกว่าเดิม สามพันเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่มีปัญหาด้ามกระทะไหม้อีกต่อไป กระทะผีสิงรุ่นสัมภเวสีซีรีส์ใช้ได้ถึงเตาแก๊ส เตาถ่าน และเตากู้ชนิด และสิ่งที่คุณจะได้หันต่อจากนี้เป็นเรื่องจริงครับบ่ใช้ special effect ใด ๆ ทั้งสิ้น ใช้แค่น้ำกับน้ำส้มสายชูครับ โอ้โห และขอบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดีมาก โอ้โหฮ้อนมาถึงเพศแล้วครับ ทอดไข่ซะสวยดันทำไข่แตก ผมรู้สึกสนุกสนานกับการทำอาหารจริง ๆ ครับ เกยก็ครับที่ผมต้องใช้น้ำมันพืชเลยในการทอดปลาเพราะว่าบ้านผมใช้น้ำมันหมู เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ